บอลค่ะ
มันลอยอ่ะผมไม่ได้เดินไปหรอกผมลอยไปเลยหน้านี่เชิดไปเลย
นี่เราได้สันนอกใช่ไหมครับ
ผมได้สันนอกมาคิดว่าน่าจะยำได้ลองยำโต่งดูยำโต่งเป็นอาหารทางจังหวัดเลยครับเป็นอาหารพื้นบ้านจะมีมะเขือยาวด้วยแต่ผมไม่ได้หยิบมะเขือยาวมาผมเลยใช้อะโวคาโดแทนครับ
อันนี้ต้องชมบอลเลยนะครับว่าเอาเมนูพื้นบ้านโต่งของจังหวัดเลยมาเป็นเมนูที่เป็นสากลนำเสนอในรูปแบบทันสมัย มันดีไปครบทุกองค์ประกอบเลยทั้งสามอย่างเลยนะครับชูวัตถุดิบหลัก ตัวความคิดสร้างสรรค์ ก็รสชาติก็ออกมาดีอีกมันกลายเป็นพื้นบ้านแต่เป็นรสชาติสากลฝรั่งก็กินได้แบบนี้
ครับ
ต้องบอกว่าจานนี้เนี่ยสุดโต่งไปเลยครับ
โอ้ขอบคุณ
และหนึ่งคนที่ทำออกมาได้ดีที่สุด จานนั้นเป็นของ บอลครับ
ไม่อยากจะให้บอลได้เป็นจานที่ดีที่สุดเลย เพราะว่านางแอบร้ายนางต้องวางยา
พี่บอลได้เป็นจานที่ดีที่สุดจะน่ากลัวที่สุด เพราะว่าคือเขาดูโหดอะ
ขอเชิญบอลตามกรรมการไปเลยค่ะ
ดีใจอ่ะมันชื่นใจก็อย่างหนึ่ง แต่ผมอยากเล่นเกม
Heliconia H Group.